Variety Mum สวัสดีค่ะ พบกับเพชรค่ะ ใครอยากมีสุขภาพดีเชิญทางนี้ค่ะ วันนี้เพชรก็จะมาทำคลิปนะคะสอนนวดตัวเองนะคะ ซึ่งนะคะมีท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะคะน้องมีมี่นะคะได้เขียนนะคะมาบอกว่าช่วยทำคลิปสาธิตในการนวดบริเวณนะคะท้ายทอย ซึ่งท้ายทอยน้องจะปวดมากๆนะคะ ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ แล้วก็จะมีก้อนพังผืดติดอยู่นะคะ วันนี้เพชรก็จะมานะคะทำคลิปวิดีโอการสอนนะคะการนวดบริเวณท้ายทอยนะคะ ซึ่งสาเหตุมาจากการนั่งนะคะในการก้มหน้านะคะเป็นเวลานานๆติดต่อกันนะคะ ซึ่งทำให้เส้นกล้ามเนื้อของนะคะคอด้านหลังนะคะยึดติดนะคะอักเสบแล้วก็พังผืดติดอยู่บริเวณนี้นะคะแล้วเกิดอาการปวดนะคะ ใครที่กำลังมีปัญหาอยู่นะคะ สามารถที่จะชมและทำตามเพชรไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปนวดกันค่ะ ตามเพชรมาเลย ก่อนอื่นนะคะให้ท่านผู้ชมนะคะ เอามือประสานกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ก้มศีรษะลงไปแบบนี้นิดนึงนะคะ แล้วนะคะใช้นิ้วโป้งนะคะที่ประสานกันนะคะทั้งสองข้างนะคะ มากดจุดบริเวณนี้นะคะกดลงไปแบบนี้นะคะ กดลงไปก่อนเพื่อหาจุดนะคะที่เรามีปัญหานะคะกดลงไปแบบนี้ บริเวณนะคะท้ายทอยลงไป อันนี้จะเป็นเส้นกระดูกนะคะตรงบริเวณลำคอนะคะถึงนะคะกระดูกสันหลังเลยนะคะ กดนะคะบริเวณข้างๆนี้ลงไป นะคะแล้วก็นะคะไต่ขึ้นมา สามารถที่จะเอียงนะคะศีรษะไปนะคะ ถ้าใครที่เจอจุดกดเจ็บที่เป็นก้อนแข็งๆพังผืดบริเวณนะคะด้านซ้ายนะคะ ให้กดจุดค้างไว้นะคะแล้วก็ค่อยๆเอียงศีรษะลงไปนะคะใครที่เจอจุดนะคะพังผืดแข็งๆนะคะค้างไว้หายใจเข้าหายใจออกนะคะค้างไว้ก่อน ถ้าคุณมีปัญหามากนะคะคุณก็จะรู้สึกปวดนะคะ ตรงจุด trigger point หรือว่าจุดกดเจ็บนั่นเองนะคะค้างไว้ อ่าแล้วก็กลับคืนไป แล้วก็มาหาจุดด้านขวานะถ้าเจอใครที่เป็นก้อนแข็งๆนะคะอักเสบหรือว่าพังผืดก็นะคะเอียงศีรษะไปด้านขวาค้างไว้นะคะนับหนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าใครมีเวลาก็นับหนึ่งถึงสิบได้เลยนะคะ อ่า ด้านนี้มีปัญหามากนะคะ จุดนี้ยังค้างไว้ยังจุดเดิม แล้วก็เอียงศีรษะด้านซ้ายไป กดจุดค้างไว้นะคะ เราใช้ แรงโน้มถ่วงของศีรษะนะคะ ด้านซ้ายกดจุดนะคะ ช่วยนิ้วโป้งด้านขวา หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบค่ะ อ้าว กดไป เสร็จแล้วก็นะกดขึ้นไปนะคะ ไต่ขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วเรานะคะก็ เอานิ้วโป้งนะคะ ข้างซ้ายนะคะ กดบริเวณระหว่างข้อต่อกระโหลกกับ ท้ายทอยนะคะ กดลงไปแบบนี้ใช้มือขวานะคะ ดันนะคะ ศีรษะลงไป อ้าว แบบนี้นะคะ กดค้างไว้ นะคะ ไปถึงบริเวณนะคะ ตรงนี้นะคะ ใกล้ๆกับนะคะ ใบหูนะคะ เบาๆนะคะ กดไปนะคะ ใช้มือนะคะ ข้างขวาดันศีรษะนะคะ กด ไปแบบนี้นะคะ แล้วก็นะคะ กดแบบนี้นะคะ สลับกันอีกข้าง เหมือนกันเลย อ่าถ้าใครที่เจอจุดกดเจ็บแล้วนะคะ ค้างไว้เช่นกันนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ค่อยๆนะคะ นวดนะคะ เดินไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใช้ฝ่ามือนะคะ หรือปลายนิ้วมือข้างขวานะคะ กดไป เกี่ยวเข้ามาหาลำตัว กดไปนะคะ เกี่ยวเข้ามาหาลำตัวดึงเข้ามาหานะคะ จากข้างซ้ายนะคะ ให้ดึงมือมาด้านขวาแบบนี้ แล้วก็สลับกันอีกข้าง กดไปนะคะ ดึงไปแบบนี้ แล้วเราก็นะคะ กลับมาสำรวจอีกรอบหนึ่งนะคะ ดูว่ายังมีก้อนแข็งๆอยู่ไหมนะคะ กดลูดไปแบบนี้นะคะ ขยับซ้าย ขยับขวา จุดนี้นะคะ แข็งๆยังอยู่นะคะ เราก็นวดนะคะ แล้วก็เอียงศีรษะไปด้วยนะคะ ข้างขวา ข้างซ้าย กดไปแบบนี้นะคะ แล้วก็นะคะ กดแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็นะคะ เงยหน้าศีรษะขึ้นไป เสร็จแล้วนะคะ อีกรอบนะคะ ใช้นิ้วโป้งนะคะ กดจุดทั้งสองนะคะ เข้าหากันแบบนี้นะคะ จะใช้แรงนิ้วโป้งนิดนึงนะคะ ใครที่ไม่มีแรงนิ้วโป้งก็ค่อยๆฝึกไปนะคะ กดจุดเข้ามาหากันแบบนี้ กดแบบนี้นะคะ อ่า อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราก็มือประสานกันวางไว้บริเวณท้ายทอยนะคะ หายใจเข้า หายใจออกนะคะ ค่อยๆ ก้มศีรษะหรือว่าใช้มือนะคะ โน้มศีรษะลงมานะคะ หายใจเข้า หายใจออกนะคะ อืม เป็นการยืดนะคะ เส้นบริเวณท้ายทอยนะคะ นวดเสร็จแล้วนะคะ การยืดนิดหน่อย แล้วก็เอียงศีรษะ ไปด้านซ้าย ด้านขวานะคะ อ่า ขยับไปนะคะ ด้านขวานะคะ เป็นการยืดเส้นบริเวณข้างซ้ายนะคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราจะได้เส้นบริเวณนี้นะคะ เส้นนะคะ ไปถึงบริเวณสะบักและด้านข้างของลำตัวนะคะ กลับขึ้นมานะคะ แล้วก็สลับกันอีกข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบค่ะ หายใจเข้าและหายใจออก เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการนวดนะคะ แก้อาการปวดบริเวณท้ายทอย หรือว่าจุดบริเวณท้ายทอยที่มีนะคะ พังผืดหรือว่ามีการอักเสบนะคะ ขยับเขยื้อนไม่ได้แล้วปวดมากๆนะคะ เพชรจะสอนการนวดนะคะ แบบวิธีง่ายๆ แล้วก็นะคะ วิธียืดกล้ามเนื้อบริเวณส่วนนี้ไปถึงบริเวณถึงกระดูก สันหลังด้านหลังเลยนะคะ ใครมีเวลานะคะ ทำนะคะ สิบห้า นาทีถึงครึ่งชั่วโมง จนให้ รู้สึกว่าบริเวณนี้นะคะ ไม่มีอาการปวดเลยและรู้สึกโล่งสบายนะคะ สามารถนะคะ นวดนะคะ เป็นประจำทุกวันหรือว่า สาม ครั้งต่ออาทิตย์ได้นะคะ เพชรขอให้นะคะ ท่านผู้ชมที่มีปัญหานะคะ อาการต่างๆเหล่านี้นะคะ นำเทคนิคที่ไปใช้แล้วขอให้นะคะ อาการดีขึ้นและหายไปนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ เพชรขอฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่คิดว่าคลิปของเพชรมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพชรด้วยนะคะ พบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ